ขอให้นายนั้นเต็มใจและตายไป
นี่เป็นทางสิ้นสุดต้องอยู่ตรงนี้ด้วยกันสู้ภายในห้องใหญ่เธอกับฉันชั่วนิรันดร์และฉันรู้เธอคงเริ่มใหม่ในทุกคราที่ข้าไปแต่ยังไงเราก็ต้องกลับมาและพบกัน I know you
I admit oh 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 love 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 love. นี่คือจุดสุดท้ายปลายทางไร้ความหมายมัวแต่พูดพร่ำเพ้ออยู่อย่างนั้นและหวังว่าฉันจะทำตาม
แต่ไม่ว่าจะห้ามสักเท่าไรเธอยังคงไม่ยอมหยุดยั้ง
นี่นายโง่หรือนายไม่รู้ฉันจะฆ่านายแล้วลองลบดู
ฉันเข้ามาลองจุติฉันให้ได้สักทีสิเธอก็คงไม่คิดว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เธอคงคิดว่าจะปล่อยฉันเล่นเหมือนกับคนไงแต่เธอไม่ปล่อยน้องฉันงั้นก็ตายไป
ไม่รู้นี่ว่าทำไมเพียงเธอจึงหายไปแต่งั้นมันไปทุกอย่างและนี่คือทางผ่านฉันคงจะไม่หยุดลุกมาจนสิ้นสุดความตายคือจุดสุดท้ายนะ I'm entire made oh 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 love love but I'm stronger than you love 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 I am stronger than you.
บรรยากาศข้างนอกแสนงดงาม ดอกไม้เบ่งบานนกร้องขับขาน ในวันเช่นนี้เด็กอย่างเธอ ควรจะตายหาไปซะ กลับไปซะเธอมันอันตรายเพราะฉันคงต้องทวงคืนคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับเธอดังนั้นจงอย่าข้ามเส้นนั้นหรือไม่เช่นนั้นคอของเธอจะขาดได้แต่แล้วตัวเธอยังคงเดินเข้ามาเพราะงั้นฉันจึงต้องเป็นคนที่คอยสะสางปัญหาเอาเดินมาเข้ามาเลยเชิญเลย เข้ามาเลยสิไอ้ฆาตกรเชิญเข้ามาลองเข้ามาตีฉันอีกสักสิบทีเธอก็คงไม่คิดว่าเธอจะเจอเรื่องแบบนี้สายตาเธอมันบอกฉันว่ามันยังคงไม่พอดังนั้นขอให้เธอได้เตรียมใจแล้วตายไปนี่เป็นทางสิ้นสุดต้องอยู่ตรงนี้ด้วยกันสู้ภายในห้องใหญ่เธอกับฉันชั่วนิรันดร์และฉันรู้เธอคงเริ่มใหม่ในทุกคราที่ข้าไปแต่ยังไงเราก็ต้องกลับมาและพบกัน I know you made oh Love, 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 love. นี่คือจุดสุดท้าย ปลายทางไร้ความหมาย ถ้าเธอต้องการเดินเข้ามาก็ลองข้ามมาดูอีกที แต่ไม่ว่าจะห้ามสักเท่าไร เธอยังคงไม่ยอมหยุดยั้ง หรือว่าเธอจะชอบแบบนั้น ความรู้สึกที่มีบาปติดตัว ฉันเข้ามาลองโจมตีฉันให้ได้สักทีสิ เธอก็คงไม่คิดว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เธอคงคิดว่าจะปล่อยฉันเล่นเหมือนกับคนไง แต่เธอไม่ปล่อยมันฉันงั้นก็ตายไป ฉันรู้ว่าทำไมเพื่อนฉันถึงหายไป และนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันยังยืนอยู่ ฉันคือความปราณี ฉันคือการลงทัณฑ์ ฉันเป็นตัวแทนของทุกคน I know you're made of love, love, but I think I'm stronger than you. Love, love, love. I think I'm stronger than you. ฉันไม่เป็นไรพูดออกไปให้เธอสบายใจ ทั้งที่จริงๆมันอยากรั้งไม่ให้เธอไปไกล แล้วเธอก็จากไปโดยที่ไม่รอและไม่คิดที่จะเลี้ยวหลังมามองหน้ากัน จึงทำได้แค่ยืนมองเธอโดยไม่พูดจา เธอเดินขึ้นไปบนทางเส้นสุดท้ายทิ้งฉันไว้อยู่เพียงผู้เดียว รถมันเคลื่อนออกไปไม่มีย้อนกลับมาจึงเหลือเพียงแค่ฉันที่เลี้ยวมองเธอฉันจะไม่ร้องทนกันเอาไว้ถ้อยคำนั้นที่อัดอยู่ข้างในอย่าไปเลยนะเธอคอยคอยจากไปเธอลับลาไปไกลแต่ทิ้งฉันเอาไว้ผู้เดียว จนมองไม่เจอทำได้แค่เพียงเพ้อเฝ้ารอให้ตัวเธอนั้นย้อนขึ้นมาถ้อยคำที่มีทนกันมันไว้ทั้งที่จริงฉันอยากบอกแทบตายอย่าไปเลยนะเธอ พบแล้วต้องจากไปนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดา รู้ทั้งรู้แก่ใจไม่ว่ายังไงตัวเธอก็คงต้องลา ถ้าว่าทางอย่างนั้นตอนที่ฉันมองดูเธอจากไปทำไมน้ำตาต้องเอ่อขึ้นมา ทำได้แค่ยืนมองเธอโดยไม่พูดจา แล้วฉันก็ต้องไปเวลาไม่รอใครให้ทำใจก่อนที่ต้องลา ทางก็มืดเกินไปจนกลัวคุณจับใจตัวฉันจะทนต่อไปได้สักเท่าไรไฟที่ริมทางส่องแสงอันเรือนรางจนเป็นเงาตัวเราผู้เดียวอยู่คนเดียวแล้วนี่นะคอยคอยจากไปเธอลับลาไปไกลแต่ทิ้งฉันเอาไว้ผู้เดียว คืนนั้นมืดมิดอยากแนบชิดกับใครแต่ฉันต้องทำใจแค่เพียงลำพังฉันจะไม่ร้องทนกันเอาไว้ถ้อยคำนั้นที่อาจอยู่ข้างในอย่าไปเลยนะเธอถ้อยคำที่มีทนกันมันไว้ทั้งที่จริงฉันอยากบอกมากมายอย่าไปเลย